นิ่มกว่า ปลา
สวยสวย
สวยมากได้ดอกพี่เทียนกับดอกแคมานะคะ บ้านน้องแนนนะคะ จะไม่มีการลอยกระทงนะคะ แต่พี่นัทเป็นคนทำนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นดอกแคของแม่สวยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็เจอกับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ในช่องสาวมอญนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันพิเศษนะคะ เราต้องทำอะไรพิเศษพิเศษนิดนึงนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันลอยกระทงนะคะ เราก็เลยว่า จะทำกระทงกันเองนะคะ ตอนนี้ก็พี่นัทนะคะ ไปตัดต้นกล้วยมานะคะ เดี๋ยวน้องแนนพายให้ดูนะคะ ว่าพี่นัทตัดต้นกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำยังไงกันบ้างนะคะ เราจะลองทำดูแบบของใครของมันดีกว่าหนูคิดว่านะ จะลองทำดูว่าพอจะทำได้ไหมนะคะสำหรับน้องแนนนะคะ ก็ถ้าเป็นที่ประเทศบ้านน้องแนนเลยคือไม่มีนะคะ จะมีก็แบบ คนส่วนน้อยในแบบ 100% ก็แค่แบบ 2% 3% ที่เขาทำกันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าลอยกระทงวันไหนบ้างนะคะ น้องแนนก็ไม่รู้นะคะ แต่พอมาอยู่ที่นี่ก็ได้ลอยกระทงนะคะ ก็เลย วันนี้แหละเป็นวันที่นะคะ เราจะแบบทำกระทงกันนะคะ แม่ทำเป็นอยู่แล้วปีที่แล้วแม่ก็ทำแล้วนะคะ แต่เหลือแต่หนูกับพี่นัทที่ยังไม่เคยทำเลยนะคะ วันนี้ก็เราจะเปิดโทรศัพท์ดูคลิปกันดูดีกว่าเนาะ แล้วก็ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวน้องแนนพาไปดูนะคะ พี่นัทตอนนี้ก็ตัดต้นกล้วยอยู่นะคะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค โอ้โห
ทำ5
<laughs> นี่
อันเพราะว่าหลายคน
ทำ5 อันเลยเหรอ
กี่คนอ่ะ
4 คนไงทำให้ลูกด้วยเหรอ
ไม่ของเราก็อันเดียวไง ของเราก็อัน
ก็ใช่ไงแล้วทำกี่อันล่ะ3 อันพอแล้ว
ทำเผื่อไว้เผื่อมีคนมา
ไม่มีใครว่างมากับเราด้วยเลยถามแล้ว
เหรอ
เสียดายใช่ นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ทำเป็นแว่นๆไว้นะคะ เดี๋ยวค่อยล้างแล้วก็เอาขึ้นไปทำข้างบนดีกว่า เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ ก็ฝนตกนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นแว่นๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปทำข้างบนกันเนาะ ในระหว่างนี้ที่รอพี่นัทนะคะ เราจะไปดู ผักแม่ดีกว่าที่อยู่ข้างบนนะคะ ตอนนี้ก็ถั่วพูแม่ขึ้นดีมาก
แม่ไปตัดใบตองมายัง ตัดใบตองมาเหรอ
อยู่ใกล้ๆนี่มีบรรยากาศมีอะไรอะไรหลังคาหลังเคอว่าแบบเนี้ย
<laughs>
ตรงที่
ฝนตกผ้าเยอะหน่อยตรงเนี้ย
นั่งทำกระทง ออกไปทางโน้นสิ
เดี๋ยวพาไปชมถั่วพูแม่นะคะ แม่ปลูกไว้นะคะ ที่จริงก็ปกติก็ปลูกไว้อยู่แล้วนะคะ แต่ รอบนี้แม่ปลูกไว้ติดกับบ้านเลย แต่ก็ออกลูกเยอะมากเลยนะคะ นี่เห็นไหม ว้าว ออกลูกเยอะเลยนะคะ นี่ถั่วพู นี่ แล้วก็แม่ปล่อยให้มันห้อยอยู่เนี่ยนะคะก็คือมันจะห้อยเข้าบ้านแล้วแหละหนูว่า
เมื่อวานนี้แม่เก็บไปตั้งกะละมังนึงอยู่นั่นน่ะ
แม่ก็เก็บทุกวันนะคะนี่ <laughs> ห้อยๆแบบนี้เลย ห้อยเข้าบ้านแน่เลยเนี่ย นี่เยอะมากเยอะมาก เห็นพี่นัทบอกว่าจะทำยำถั่วพูไม่ใช่เหรอ
มันหมดแล้ว
ไม่เยอะแยะเลย
เก็บไว้เมื่อวานมันเยอะอยู่ในตู้เย็น
พ่อนี่ก็มีนะเยอะเลย นี่ก็ได้อีกเนี่ย ฝนตกทุกวันเลยนะคะซักผ้าซักอะไรก็ไม่แห้ง <laughs> อันนี้นะคะจะเป็นใบตองไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ใช้ไม่ได้ก็เอาใบตองป่านะคะแม่
เดี๋ยวเราทำกันแล้วเดี๋ยว เราเขาไปด้วยกัน
โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็แม่จะไปตัดใบตองนะคะใบตองที่นี่ก็แม่ปลูกใบตองต้นกล้วยป่าไว้นะคะก็เลยเอาใบตองป่าดีกว่านะคะเพราะว่ามันจะนิ่มๆกว่าเวลาทำอะไรจับ
ใบเตยก็ทำได้นะ
ใบเตย
ใบเตยแล้วก็มี
หนูเคยเห็นเขาทำใบเตยอยู่ นี่แม่เคียวลงมาแล้ว อันนี้จะเป็นใบตองป่านะคะใบมันจะนิ่มกว่า
โอ้ยลงไปโน่นแล้ว
ใบมันจะนิ่มกว่า เคียวลงมา ปึ๊บโอ้สวยเลย
เอากี่ใบวะ ตัดไว้โน่นก็มีแล้ว
ที่นุ่นเป็นใบตองแบบนู้นมันจะกรอบๆกว่าแบบนี้มันจะ นิ่มกว่า ปลาอันนี้ก็ต้น ปลาเหมือนกันมั้ง
โคตรแขบเอ้ยเหนื่อย
นี่ หลังบ้าน
ใบเตยเอาไหมใบเตย
โอ้ แม่น้องถ่ายพริกต้นนี้เยอะมากเลย
เอาไว้ประดับ นี่แม่นำเสนอต้นพริกแม่
มาทางนี้ดิ
พริกเราไม่ต้องแบบ เราไม่ต้องซื้อกินเขาแล้วพริกเยอะมาก
ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆ
นี่
ถ่ายขึ้นข้างบน ถ่ายขึ้นข้างบนถ่ายเสียงขึ้น
เยอะมากเลยนะคะ
ไหนอันนี้เอาด้วยเหรอใบเตยอ่ะ
โอ้ยตกลงมาป่า
ใบเตยมาด้วยนี่ไง
ใบเตยเหรอ
ฝนตกก็ลำบากเลย นี่ มา
นี่ต้นพริกแม่
เนี่ยมาดูใกล้ๆเลยเยอะแยะเลย
เยอะจริงๆ
เห็นไหม
ผักมีเกือบครบอะ <laughs> มีทุกอย่าง
เดี๋ยวเอาไปทำที่โน่นเอาเสอะแสะ
ยุงมดกัด
ที่หอที่ไปที่โน่น มา
ใบเตยด้วยเปียบอกว่าเอาใบเตยด้วยเอา
เออเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้ก่อน
ฮึบ แม่ไปแล้ว <laughs> น้องแนนไม่ได้ใส่รองเท้ามา
นี่ถ่ายแปลงกุ้ยช่ายแม่นะสวยๆนะ ถ่ายแปลงกุ้ยช่ายแม่
เมื่อก่อนแม่ปลูกกุ้ยช่ายไว้เป็นกระถางแต่ตอนนี้ก็ปลูกเป็นแปลงเอาแล้วนะคะก็สวยเลยกำลังขึ้นดีเลย มีกุ้ยช่ายนี่แม่ก็จะทำหอยทอด มีช่วงหนึ่งที่แม่ทำหอยทอดเกือบทุกวันอร่อย นี่ กุ้ยช่ายแม่แล้วก็อันนี้ไม่สวยแล้วอ่ะโดนฝนเยอะมาก เริ่มไม่สวยแล้วนะคะ โอ้เยอะเยอะผักแม่ โอเคค่ะนะคะตอนนี้ก็เราเตรียมใบตองแล้วก็ ต้นกล้วยแล้วนะคะเราเตรียมมาเรียบร้อยตอนนี้แม่กำลังตัดแล้ว
ไม่หยิบไปกล้วยต้น
แม่เริ่มแล้ว แต่เราอะยังไม่รู้เลยจะทำแบบไหนเพราะน้องแนนยังไม่เคยทำเลยนะคะน้องแนนก็เลยว่าจะหาดูคลิปเอานะคะใน
เอามาดิ
อืม
โทรศัพท์ เพื่อที่จะทำนะคะเดี๋ยวดูคลิปก่อน ของน้องแนนต้องสวย พี่นัทก็ทำของพี่นัทไปนะ นี่เป็นรุ่นแม่เดี๋ยวแม่จะทำให้ปุ๊กกี้ด้วยมั้ง นั่นแม่เริ่มแล้วเรายังไม่เริ่มเลย
ไหนอ่ะมันจะติดได้ไหมนะเนี่ย
แนนขออนุญาตดูคลิปเอานะคะ
ได้ใช้ได้อยู่
คลิปทำกระทงง่ายๆดีกว่า
หมดเปล่า
<laughs> ง่ายๆทำกระทงแบบง่ายๆดีกว่า ยากเราทำไม่เป็น ก็นะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าบ้านน้องแนนนะคะจะไม่มีการลอยกระทงนะคะจะมีก็แบบคนที่อาจจะเป็นคนที่แบบเคยมาทำงานหรือว่าแบบบ้านเขาติดชายแดนหรือเปล่านะคะที่เคยเห็นแต่นานมากแล้วนะคะตั้งแต่น้องแนนแบบอายุน้อยๆเห็นเขาไปลอยกันอยู่นะคะ
ได้แล้ว
ที่แม่น้ำนะคะก็ไม่รู้ว่าเขาลอยช่วงไหนบ้างนะคะก็มาถึงที่มาที่นี่ก็ได้ลอยที่นี่ด้วยนะคะ น้องแนนได้ลอยกระทง2 ปีเองมั้ง3 ปี3 ปี
เอาทางนี้เหรอเข้าทางนี้เหรอ
ปีแรกที่มาทำงานปีหนึ่งนะคะแล้วก็เมื่อ2 ปีที่แล้วก็
แรงๆสิมันยังไม่เสร็จ กดอีกกดให้มันจม
2 ปีที่แล้วรอบหนึ่งแล้วก็ปีที่แล้วก็ไปลอยกับพี่นัทปีที่แล้วคือไปแบบรีบๆนะคะเนื่องจากว่านิวตันเพิ่งคลอดเนาะ
เรียบร้อย
เพิ่งคลอดนิวตันได้ไม่กี่วันเองพ่อนิวตันวันที่22ได้ประมาณ10 วันนะคะไม่ถึง10 วันด้วยซ้ำ
ไม่ได้แล้ว
พี่นัทพาไปลอยกระทงที่พาไปลอยกระทงที่ไหนนะ
มันไม่ได้ใช้นานไงมันก็พัง สวนสาธารณะพนัสนิคม
สวนสาธารณะคือแบบเรารีบไปด้วยเนาะเรารีบไปรีบกลับเพราะว่านิวตันยังตัวน้อยอยู่ฝากคุณย่าไว้นะคะปีที่แล้วแม่ก็ไม่ได้ไป เสียดายเลยแม่ก็ไม่ได้ไป
จริงเราทำขายได้นะเนี่ย เพราะว่าเขาขายกันอันหนึ่งตั้งหลายบาท
โอ้ยเขาขายกันเยอะเลย 30-40 อันใหญ่หน่อยก็ประมาณ50-60 ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยเนาะเดี๋ยวน้องแนนดู search หาดูก่อนนะคะ ว่าต้องทำแบบไหนบ้างนะคะ
แล้วที่บ้านไม่มีลอยกระทงแล้วออกพรรษาเขาทำอะไรกันนะ
เวลาออกพรรษาเขาก็จะมีแบบทำขนม
ครับ
เวลาออกพรรษาเขาจะแบบทำขนมใบตองนี่แหละขนมถ้วยขนมอะไรนี่ไง ขนมเทียนอ่ะ แต่ขนมเทียนบ้านหนูอะเขาจะเอาไส้มะพร้าว เอามะพร้าวขูดขูดขูดแล้วก็เอาไปอันนี้ก็น้ำเชื่อมอ่ะ
หึ
เขาเอาไปทำกับน้ำเชื่อมเอามาทำไส้เป็นขนมเทียน
แล้วงานเขามีอะไรบ้าง
ก็จะมีแบบทำขนมแล้วก็เข้าวัดทำบุญที่วัดนะคะ
ได้ยัง
ก็เข้าวัด ทำกับข้าวที่วัดกัน แล้วก็มีงานเตะบอลของผู้ชายอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบงานเลี้ยงอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็ว่าจะไปนะคะ ช่วงเข้าพรรษาออกพรรษานี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เขาทำบุญใหญ่ด้วยนะคะ เข้าพรรษาจะทำบุญใหญ่กว่า ถ้าออกพรรษาไม่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยว น้องแนนจะลองทำดูเลย นี่หนูเอาแบบนี้ดีกว่าง่ายๆเนี่ย
โอ้ไม่ง่ายเด้อ
เอาเหรอ น้องแนนว่าจะเอาแบบนี้นะคะ นึกว่าจะง่าย พี่นัทบอกว่าไม่ง่าย ไม่ง่ายจริงเหรอ ปึ๊บ ดูเลย พี่นัทเริ่มแล้ว ทำเป็นจริงเหรอ
เอ้า
เก่งอ่ะ
ไม่เคยทำหลายรอบนะ
เอาเหรอ
ทำทุกปีตั้งแต่เด็กเนาะไม่เนาะ
เขา
คือมันเป็น
ทำเขาตัวเองทำยังไม่เป็น
ลอยกระทงเนี่ยมันเป็นประเพณีที่ดีงามของคนไทยใช่ไหม
อันนี้มันเอาเละอันใหญ่มาให้แม่มา นิ้วมือแม่ไม่นั่น
คือ มันก็มีมาหลายแบบตั้งแต่สมัยอยุธยามันก็มีสืบทอดมาเรื่อยแล้วมันก็ทุกปีไงแล้วก็
ไม่หนูคิดว่าพี่ทำไม่เป็น
คือถ้าเป็นโรงเรียนน่ะสมมติว่าถ้ามันตรงกับวันธรรมดาใช่ไหมโรงเรียนก็
อืม
ที่ตั้งแต่เด็กเลยนะครูก็จะ ให้เตรียมอุปกรณ์มาเตรียมกล้วยเตรียมใบตองเตรียมอะไรมาเงี้ยแล้วก็ทำกันคนละอันที่โรงเรียน แล้วก็มีการทำประกวดทำอะไรอย่างเงี้ยทำทุกปีเขาก็สอนทำตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนเลยไงใช่ไหมเออครูก็สอนใช่
อ๋อ อ๋อก็เลยทำเป็นใช่ไหม
แล้วมันก็ทำมาทุกปีทุกปีทุกปี
แต่คือของหนูยังไม่เคยทำเลยเนาะนี่ก็
เออมันเป็นเหมือนกับเป็นประเพณีที่
ทำครั้งแรก ที่ใครๆก็ทำเป็นใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะมีการประกวดทำมา มีการประกวดอะไรเงี้ยความสวยงามของกระทงแล้วก็วัสดุที่เอามาใช้ก็จะเป็นวัสดุแบบเนี้ยที่มัน ย่อยสลายได้พอลงไปในน้ำปุ๊บก็
อื ม สำหรับบางคนเขาจะเอาโฟมมาทำได้ไหมโฟมอ่ะ
สามารถย่อยขยายได้
หรือว่า
โฟม
ยังไง
โฟมจริงๆอ่ะก็มีนะที่เห็นอยู่แต่ว่า มันเป็นวัสดุที่มันไม่ย่อยสลายในธรรมชาติเนี่ยเขาก็รณรงค์กันห้ามใช้โฟมห้ามใช้
อ๋อ
ของที่มันเพราะว่าโฟมนี่มันย่อยสลายได้นี่มันใช้เวลาเป็นร้อยปี
จริงเหรอ
อย่างเนี้ย
โอ้
อาทิตย์หนึ่งมันก็เริ่มเปื่อยแล้วใช่ไหมเริ่มเปื่อยในน้ำแล้ว
ค่ะ แล้วก็เน่าแล้วก็เป็นไอ้นี่เฉย
แต่ถามว่าลงไปแล้วอ่ะก็ต้องมีเจ้าหน้าที่มาเก็บอยู่ดีเขาไม่ปล่อยไปตามแม่น้ำหรอกเพราะว่าทุกวันนี้ลอยกระทงงานจัดต่างๆเขาจะไปจัดตามสวนสาธารณะที่เป็นสระเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ลอยตามแม่น้ำเหมือนในอดีต
ๆอ๋อ
อะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกับแม่น้ำใหญ่ๆอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาที่เขาลอยไปก็ลอยไปเลย
ใช่เนาะ
มันก็จะสลาย
แต่บ้านหนูเขาก็ลอยแม่น้ำนะตั้งแต่สมัยหนูเด็กๆนะหนูเคยเห็นอะ
อย่างงานที่จัดอย่างเงี้ยเขาก็เป็นจัดงานที่อ่างเก็บน้ำที่สวนสาธารณะที่มีแอ่งน้ำไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ย
ได้
แม่โป๊ยเซียนเอาเยอะไหม
นี่ไง
เอาเลยเปล่า
เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้เอาเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บดอกแครกันค่ะเนื่องจากว่าที่บ้านไม่มีดอกไม้นะคะช่วงที่มีดอกไม้ก็ไม่ใช่ช่วงที่เราลอยกระทงด้วยนะคะตอนนี้ก็เป็นดอกแครแทนนะคะ
นู่นนะข้างบนนะเยอะนะ
แต่ก็ดอกแครก็สวยมากเลยนะ
พี่ว่าใช้ได้เลยอ่ะเนี่ยแดงๆอย่างเงี้ยจะไปแปะๆเนาะ
ใช่ ถอดเอาแค่นี้ไหมอ่ะ
เอาไปเด็ดไปเลยเพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็ร่วงอยู่ดีอ่ะ
นะ
ยอดมันก็ใช้ได้นะดอกมันเนี่ย ใบมันนะเนาะ ได้ไหมพี่ว่า
ไม่รู้ ที่บ้านหนูไม่มีนะหนูก็ไม่รู้ว่าเอาอะไรได้บ้างนอกจากหนูต้องถามพี่ถามแม่นี่แหละ ว่าเอาอะไรใช้ได้บ้างนี่ไงโอ้สวย มีของดีๆอยู่ที่บ้านก็
ไหนดูหน่อย
ใช้ประโยชน์ได้เลยนะ
นอกจากเอาไปลวกกินกับน้ำพริกแล้วก็ยังเอามาทำใส่กระทงได้
ใช่
ไปเก็บดอกโป๊ยเซียนด้วย
ไปเก็บดอกกล้วยเซียนเพราะน้องแนนคิดว่าน้องแนนจะเอาดอกกล้วยเซียนมาทำนะคะ
เอามีดไหม
นี่ เอาจริงนะไม่ต้องค่ะเด็ดง่ายดอกกล้วยเซียนช่วงนั้นอ่ะก่อนฝนตกอ่ะสวยมากเยอะมากแต่นี่ฝนตกด้วยนะคะ
ฝนตกใส่
ก็เลยทำให้
มันมียางนะระวังยาง
จ้า นี่
สวยสวย
สวยมาก
โป๊ยเซียนสวยมากเลยนะ มันดอกใหญ่
ใช่ เอาแบบอ่อนๆไหม
ไม่เอาให้มันบานก่อน นี่เนี่ยข้างล่างเนี่ย พี่ว่า
ไม่เน่าแล้ว เน่าแล้ว เน่าแล้ว ต้อง
นี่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 
ดูดีๆเลย
นี่ตรงนี้อีก เนี่ย สวย
เดี๋ยวขอเอาอีกช่อหนึ่งก็พอแล้ว อืม อืม ดึงยากหน่อย
ลองยางนะ
ยางดอกไปเสียนไม่อันตรายจ้ะ
ไหนดูหน่อย
เรียบร้อยได้แล้วได้ดอกพุยเซียนกับดอกแครมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันต่อไป คือของพี่นัทกับแม่คือเสร็จแล้วนะคะ มีแต่ของน้องแนนยังไม่ได้แบบประดับอะไรเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ช้าหน่อยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเสร็จทันอยู่ ก็ลวกจิ้มทำให้ลูกลวกจิ้มด้วยนี่ได้แล้ว เลยเล่นเล่นเยอะ มาเอาข้าวเข้าปากหน่อยลูก ข้าวห้อยปากอยู่เนี่ย
ได้แล้วแม่
เก่งแล้ว
แค่นี้แหละ
นี่อันนี้เสร็จแล้ว
<laughs>
ไหนแนนมาให้ดูหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
คือ
ติดแล้วเหรอ
กำลังจะติดนะคะเอ้า
แม่ว่าหนาไปเปล่ากระทงไอ้อันเนี้ย
หลุด
ไม่หนาหรอกเดี๋ยวมัน ไม่ลอย
ลูกชายครับแม่เขาทำแป๊บหนึ่งได้ไหม นั่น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  ก็ติดแบบนี้ แบบนี้
เออสวยสวยสวย
โอ้เทียนกู เขาเอาข้างในเข้าไม่ใช่เหรอ
เห็นเขาทำแบบนี้อะแม่
<laughs>
เอาดอกแกมาให้แม่
ทำตามเขา ของน้องแนน ฮึบ ไม่รู้จะรอดไหม เหมือนจะห่างๆกันเดี๋ยวค่อยติดตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง พอเห็นเขาทำสองชั้น แค่ชั้นเดียวก็แพ้ตะหลุม
มาเอา ตะหลุมไม่แพ้
อ๋อ
มันเป็นยายคนนี้เหรอ
เสร็จแล้ว
ไหนโชว์หน่อยสิ
นี่ครับ
สวย
ปิดก่อนนะพี่ว่ามันแบตจะหมดเอมันจะ
นี่นะคะเป็นของพี่นัท พี่นัทก็จะเอาดอกแครที่เป็นบานออกมาแบบนี้นะคะ เอามาติดนะคะ
เอามาทำอะไร
เพื่อที่จะได้สวย เอามาติด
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 ติด
ติด
<laughs>
<laughs>
อ้าวตัดไปไม่ถึงเลยทีนี้
ก็พยายาม ทำไปนะมาแปะแปะแปะ
แต่เวลาหนูพูดก็ยังว่าแล้วนะ แบบมันยืดไง เสร็จแล้วค่ะ
บ้านใคร
กระทงนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นของ
นางก็เป็นยายชวนเขาอยู่ไหนยายชวนเขาอยู่
อันนี้จะเป็นของแม่นะคะ
แหลมฉบัง
เป็นของแม่ แล้วก็นี่เป็นของพี่นัท
เขาไปรับลูกสะใภ้เขาไปรับลูกสะใภ้
พี่นัทเป็นคนทำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นดอกแครของแม่สวยมาก
เขาไปรับไอ้นอ
แต่คือของน้องแนนไม่อยากพูดเลยค่ะ
อืม
ทำตั้งแต่
เออ
ของน้องแนน
ไม่อยู่ไม่ได้ยอดที
ก็ ถึงแม้จะไม่สวยสำหรับใครแต่สวยสำหรับน้องแนนนะคะ เพราะว่า
เออเออแค่นี้แหละ
น้องแนนก็นะคะยังไม่เคยทำนะคะนี่คือทำครั้งแรกนะคะได้เนาะไม่สวยมากแต่ก็ยังได้นะคะแต่นี่พี่นัดปากให้นี่น้องแนนไม่ค่อยโอเคเลยเนี่ย ทำไมปากแบบนี้ให้นะพี่นัท นี่นะคะก็ตอนนี้นะคะเรากำลังอาบน้ำเตรียมตัวไปกันนะคะเดี๋ยวเจอกันใน EP ที่2นะคะ คลิปมันยาวไปหน่อยนะคะก็ทำเป็น2 EP ไปนะคะเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ลอยกระทงเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ น้องแนนจะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ